ดูข่าวครับดูข่าวว่าท่านพลเอกเสรีไปหาเสียงและเจอกับคุณไอซ์รัชนก ตอนนี้ คุณไอซ์รัชนกไม่ได้ยกมือไหว้ท่านเสรีก็ไม่ผิดหรอกครับ เพราะคุณไอซ์ไม่ใช่ลูกใช่หลานท่านเสรี แล้วก็เป็นคนละพรรคด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นพรรคเดียวกัน แล้วไม่ยกมือไหว้อันนั้นก็ประเพณีคนโบราณนะครับ ดีไม่ต่อยกันนะครับมันคนละพรรคแข่งกันแต่ว่าผมดูมิตรภาพที่ดีนะ อย่างท่านนายกอนุทินไปหาเสียงแล้วไปเจอคู่แข่งใช้คำว่าคู่แข่งเลยพรรคส้มเนี่ย เขาก็ลดกระจกมาทักทายอ้าวสวัสดีครับ ให้โชคดีนะ ขออวยพรให้โชคดีมีชัยแม่ถ้าปากคุณอนุทินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไอ้ผู้สมัครสสท่านอนุทินนะมันหัวโขกข้างฝาเลยนะมันแข่งกับผมท่านดันไปอวยพรให้มันชนะ มันทักทายกันเลยครับมาหาเสียงเหมือนท่านออกมาเล่นลิเก คนตัดสินเนี่ยเขาจะดูว่าใครเหมาะสมนะครับ เจอพรรคไหนอะไรอย่างไงสวัสดีครับพี่หาเสียงทักทายกัน สังคมไทยนะครับ ทักทายกัน คุณไอซ์เขาไม่ได้ไปผิดหรอกครับที่ไม่ได้ไปไหว้ท่านเสรี เพราะว่า เด็กรุ่นนี้เขาจะ มีความคิดเป็นของตัวเขาเองนะครับ มา ถ้าผมไปหาเสียงผมลงสมัครลูกชายผมลงสมัครแต่คนละพรรคและลูกชายผมเจอผมไม่ยกมือไหว้ผมอันนี้ ไม่ดีนะครับไม่ดีเป็นลูกนะครับ เคารพนับถือไอ้ยกมือไหว้เนี่ยไม่มีกฎหมายบังคับ เหมือนกับผมเดินไปเนี่ย ผมไม่ยกมือไหว้ ให้รองนายกกับรัฐมนตรีหรอก เพราะผมไม่ชอบเขา นะครับหรือแม้แต่พระนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้น อะไรก็ช่าง เราไม่ยกมือไหว้ไม่ผิดกฎหมาย มันอยู่ที่ความเคารพนับถือในใจแต่ท่านอย่าไปซีเรียสเลยครับมานะฮะ ก็หาเสียงกันไป อวยพรกันไปนะครับโชคดี เขาคู่แข่งกันฮะคู่แข่งกันนะ ผมไม่นั่นแหละครับเวลาตอบคำถามเนี่ยผมจะตอบจากใจผมอะตอบตามความจริงที่ผมมีความรู้สึกยังไงผมก็ตอบอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้กลัวรถทัวร์ไม่ได้กลัวรถบัสเลยนะครับมานะฮะ
ไก่ ทุกคน
Google นี่จริงๆนะครับเวลาผมจะไปถือศีลเนี่ย หลักการอย่างนี้นะครับใครที่ใช้ GPS นำทางใช้ Google นำทางเนี่ย เวลาท่านกดให้เขาทางแล้วเนี่ย ท่านเอามือลูดหุบมาหน่อย ลูดหุบมาหน่อยเขาจะพาไปทางลัดครับ เขาจะพาไปทางลัด พอพาไปทางลัดเนี่ยท่านไปเส้นทางหลักเลยครับ ท่านแตะไปใหม่แตะเปลี่ยนเส้นทางใหม่แตะปึ๊บไปเส้นทางหลักแล้วมันสบายกว่าเยอะ GPS มันพาไปทางลัดครับ มันมีอยู่ครั้งนะครับ ผมจะไป นครนายก จะไปถือศีลที่นครนายก GPS มันพาผมลงทุ่งนาเลยครับแล้วเขาดันขุดคันนา ขุดถนนน่ะมันพาผมไปถนนดินฮะ แล้วมันเขาขุดคันนาเพื่อเอาน้ำเข้านา แม่ผมข้ามไม่ได้ถอยก็ถอยไม่ได้เพราะตอนนั้นผมใช้รถลากด้วย เลยต้องไปตั้งหมวดหมู่ใน GPS ก่อนครับว่า เอาเฉพาะเส้นทางหลักไม่เอาเส้นทางรอง ตอนนี้ใครที่ไม่เป็นนะ มันก็พาไปเส้นทางรองเลยครับ นะฮะท่านไปตั้งใน GPS ก่อนว่าไปเส้นทางหลัก แม่มันพาผมลงทุ่งลงท่าแต่ผมคิดอะไรก็ดีทั้งนั้น มันพาลงทุ่งลงท่าแม่ชีวิตมีความสุขจริงได้มองทุ่งนาซ้ายทุ่งนาขวา ท่านนี้มันปวดหัว เขาไปขุดระบายน้ำไม่กว้างขุดไม่กว้างครับสักศอกเดียวอ่ะ ผมบอกว่าอ้าวคุณเอาน้ำเข้านาแล้วคุณทำไมขุดอย่างเงี้ยเขาบอกเขาจะฝังท่อ เขาจะฝังท่อ และไอ้รถท่อมันก็เข้าไม่ได้มันต่อหลังผมถนนเล็ก ผมก็ถือโอกาสนอนแม่งตรงนั้นเลยนะครับ นอนเพราะในรถมันมีน้ำมีท่าอยู่แล้วนะฮะ ถ้าปวดหัวเขาก็ต้อง วนไปอีกทางหนึ่งเอาท่อลงและกลบเพราะผมถอยหลังไม่ได้ เขาก็มาไม่ได้เขาไปวนเข้าอีกด้านนึง อะไรก็ดีทั้งนั้นครับ ถ้าผมไปข้างหน้าอีกผมอาจจะโดน10 ล้อชนเสียชีวิตก็ได้ นะฮะ ผมก็ เอาอะไรก็ดีทั้งนั้นนะอะไรก็ดีทั้งนั้นอะไรเกิดขึ้นดีทั้งนั้น
คือแอบจบจาก
ได้
อิน
เรื่องงาน
เจอกันเป็นร้านเลยกันตอนนี้ เอาแฟนที่
อยากเจอมาก
เพราะว่า อีกมันอีโน อีโนหลัง
ไอ้นี่นะ ใครที่บอกอะไรทนายไพศาลไปหาเสียงเข้าป่ายกมือไหว้โอ้ยหนูคนรุ่นใหม่ลูกหนูไม่ได้นั่นละผมเนี่ย ก่อนจะเข้าป่าเนี่ย ผมเองเอาผมเองเป็นหลักก่อนนะผมก็จะ หยิบพระธรณีขึ้นมา หยิบพระธรณีขึ้นมานะครับกราบพระแม่ธรณีเทพยดาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขา ผีบ้านผีเรือนแม้แต่สัมภเวสี นะครับที่ สิงสถิตอยู่ณที่นี้เราเคารพนับถือมันไม่ได้นั่น แล้วเวลาจะฉี่ในป่าเนี่ย ยิ่งต้องยกมือขอขมานะครับ เพราะว่าท่านจุดที่ท่านไปฉี่ใส่เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นหลุมฝังศพของ ใครนักรบโบราณหรือคนโบราณเป็นสุสานโบราณแล้วเราไปฉี่ใส่เขาเนี่ยนะครับ เพื่อความสบายใจสุดแท้แต่สุดแท้แต่นะฮะ อ๋อผมไม่นั่นครับ คุณไอซ์รัชนกเมินท่านพลเอกเสรีเป็นเรื่องปกติครับคนเขาไม่ได้เคารพนับถือกันนะ มันคุณไอซ์ไม่ได้ผิดหรอกครับเป็นเรื่องปกติครับ เขาไม่ได้พรรคเดียวกัน นะฮะ
แต่จริงๆว่า
ยางพาราที่ผมปลูกใช่ไหมครับ เดิมอย่างนี้นะครับ ชุดแรกที่ผมปลูกเนี่ยผมไม่มีทุนเลยตอนนั้นปี 2531 ผมยังเป็นร้อยตำรวจเอกอยู่เงินเดือนก็ชักหน้าไม่ถึงหลังผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสหกรณ์ปวดหัวหมดนะครับ ผมปลูกยางพันถอนโคนต้นเขาเรียกพันอะไรครับ เช่นยางพันทางผมไปเอาพันยางที่สุราษฎร์ ที่ชุมพรสุราษฎร์สวนยางใหญ่ๆที่เขามีต้นยางเม็ดยางมันหล่นแล้วต้นยางมันขึ้น และเขาต้องฟันทิ้ง นะครับ ผมก็ต้องเริ่มหน้าฝนก่อนนะมันถึงจะถอนง่ายพอฝนลงดินมันนุ่มก็จ้างเขาถอนครับ ตอนนั้นค่าแรงคนงานวันไม่กี่ตังค์เขาไม่ได้ซื้อเป็นต้นหรอกครับจ้างคน 3-4 คนถอน เต็มท้ายรถปิกอัพเลยนะครับได้มาเป็นหลายหมื่นต้นเลย ตายบ้างเป็นบ้างไม่สนใจครับพอมาถึงทองผาภูมิก็ ขนเข้าไปวางลายแล้วเอาไม้ไผ่เสียบ เอาไม้ไผ่เสียบไม่ขุดหลุมนะครับถ้าขุดหลุมปุ๊บเนี่ย ถ้าขุดหลุมกลบเนี่ยเวลาฝนลงเยอะๆมันจะโค่นต้นมันโค่น ปล่อยดินอย่างนั้นเลยไม่ไถเอาไม้ไผ่เสียบฟืดตรงๆเข้าไปแล้วต้นยางใส่ไปแล้วก็กลบ หลุมหนึ่งผมกลบประมาณ 3-4 ต้น แล้วมันขึ้นก็ค่อยไปตัดเอา ขึ้นแล้วก็ไปตัดเอาอย่างน้อยก็2 ต้นนะครับ อันนี้ครับยางพันธุ์ธรรมชาติเลยครับแล้วไม่ได้ ติดตาทาบกิ่งอะไรเลยครับปล่อยมันอย่างนั้นแหละครับปล่อยมันต้นเบอเริ่มเลยไหม ไอ้400 ไร่เนี่ยโอ้โห ต้นเบอเริ่มเลยต้นเบอเริ่มเลยตอนหลังก็มาปลูกพันยาง600ครับ600นะครับ อาชีพตำรวจขาดทุนครับ จากใจผมนะอาชีพตำรวจผมขาดทุนครับที่มีกินมีใช้ก็สวนยางนี่แหละครับ ทำตั้งแต่ปี 2531 ครับพอ 2537 นี่ก็เริ่มกรีดฮะเริ่มกรีด 3 3 7 3 8 3 8 4 8 5 8 6 8 กรีดมา30 กว่าปีแล้วครับ
ก็ลงตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หมดแล้วตอนนี้
ใช่เลยนี่เลย เป็นไอ้ตัว ว่ามากกว่า 50%
สงสารท่านพีรพันธ์หาเสียงหน้าดำหน้าแดงไม่ติดโพ คือ ท่านพีรพันธ์เนี่ยพวกในทุนมันไม่เอาครับในทุนนะ ยิ่งในทุนพลังงานด้วยไม่เอาเลยเพราะว่า ท่านทำมาเยอะมากนะ คือท่านทำราคาน้ำมัน ราคาแก๊ส ท่านไปลดหมดอะ ไอ้พวกนี้มันเสียผลประโยชน์ นะครับเสียผลประโยชน์
แต่ไม่ใช่ ไม่แต่
ผมเองจากใจจริงผมไม่ค่อยเชื่อโพลอะไรละครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มันทำโพลจริงโพลปลอมกันง่ายมากนะครับ สำรวจจริงไม่จริงก็ไม่รู้ อาจจะให้คนเขียนเนี่ยบอกว่าสำรวจ 4,000 คน 5,000 คน โกหกเมคไปได้นะครับเมคไปได้โกหกไปได้นะครับ จากใจผมไม่เชื่อเลยนะ ถามว่าผมทำโพลเป็นไหม ผมทำเป็นตั้งแต่ปี 2524 แล้วครับทำวิจัยนะฮะทำวิจัย นะครับทำวิจัยเก็บประชากรเป้าหมาย นะครับ มันต้อง กลุ่มตัวอย่างกลุ่มผู้สำรวจอะไรเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโพลที่สำรวจกันทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งมันทำปลอมง่ายมากชี้นำง่ายมาก ผมเองก็ไม่ค่อยเชื่อถือแล้วครับไม่ค่อยเชื่อถือนะครับ ทำไมท่านหาญพลได้พลเอกผมได้แค่พลโทใช่ไหมครับคือท่านหาญพลเนี่ย ใจท่านหาญพลท่านก็อยากเป็น ไอเนี่ย เป็นแค่พลตำรวจโทอยากเกษียณแค่ผู้บัญชาการนะ แต่ว่าตอนนั้นมีการ ยึดอำนาจกัน นะฮะท่านหาญพลเป็นผู้บัญชาการภาค 7ท่านก็เลยโดนย้ายเข้าไปประจำโดนย้ายเข้าไปประจำตลอ มันก็ต้องขึ้นครับ ขึ้นไปเป็นผู้ช่วย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่ง พอเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วมันออกระเบียบมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยศพลตำรวจโทเหมือนกันครับ พอก่อนเกษียณ6 เดือนเนี่ยเขาจะให้ เลื่อนขึ้นอีกชั้นยศหนึ่งนะครับเขาเรียกภาษาตำรวจเราเรียกนายพลแก้มลิง ก็ได้เป็นพลตำรวจเอกครับนะครับ เหมือนผมเหมือนกันนะครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสมมุติว่าผมเป็น แล้วผมโดนขึ้น นะครับโดนถีบขึ้นนะครับ เพราะ ที่ใช้คำว่าโดนถีบขึ้นคือผมอายุราชการมันไม่ถึงเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ ขึ้นผู้ช่วยผบ.ตร.พอขึ้นได้6 เดือน อีก6 เดือนจะเกษียณเขาจะให้เลื่อนขึ้นอีกชั้นยศหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเขาเรียกผู้ฝึกที่ปรึกษาพิเศษนะฮะ ก็ได้ยศเฉยๆครับมาเนี่ยนะฮะ เหมือนคนเป็นแม่ทัพเหมือนกันเป็นแม่ทัพภาค1 2 3 4อย่างเงี้ย เขาก็อยากเกษียณแค่พลโทนะ แต่ว่าเขาจะดันขึ้นครับดันขึ้นไปเป็นผู้ทรงผู้อะไรมันไม่มีกำลังพลในกำมือ มีแต่คนขับรถกับหน้าห้อง 4-5 คนแค่นั้นครับ ขอบคุณครับ คุณเดือนให้มา40 บาทโอ้เลี้ยงกาแฟ ชานมร้อนขอบคุณมากครับ กรณีตำรวจไปตรวจค้นบ้านท่านแบบไม่มีหมายใช่ไหมครับ มันมีได้ครับมีได้กรณีปกติเนี่ยจะต้องใช้หมายศาลเข้าไปทำการตรวจค้นบ้านท่านนะ แต่กรณีที่ มีภาวะจำเป็นและเร่งด่วนนะครับ เช่น ตำรวจกำลังติดตามคนร้ายมาในระยะกระชั้นชิดเลยและคนร้ายโดดพลุ่มเข้ามาในบ้านคุณเนี้ยเขาก็บุกเข้ามาค้น นะครับเพราะว่าการจะไปขอหมายค้นจะเป็นการล่าช้าทำให้คนร้ายหนีไปที่อื่นนะครับหรือมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนจริงๆว่าการที่จะไปขอหมายค้น จะทำให้สิ่งของนั้นถูกทำลายเช่นมียาบ้าอยู่ในบ้านตำรวจมาล้อมบ้าน และเสียงท่านกำลังเทลง คอห่านเลยอย่างเงี้ยตำรวจก็บุกเข้ามาเลย เขาก็ใช้อำนาจของปปส บัตรปปสนะครับเข้ามาทำการค้นได้มีได้ครับในวิอาญาก็มีข้อยกเว้นไว้ให้ นะครับและบัตรปปสก็ให้อำนาจพิเศษเขาไว้ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ปปสสามารถเข้ามาค้นบ้านท่านได้แม้ไม่มีหมายนะครับแม้ไม่มีหมายค้น แต่ถ้าเป็นภาวะปกติหรือคดีอาญาทั่วไปปกติ ตำรวจจะไปขอหมายศาลครับเพื่อป้องกันการโต้แย้งการฟ้องร้องอะไรเนี่ยนะครับ ไอ้กาแฟ อย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยจะกินกาแฟเมื่อเช้าผมกินกาแฟมาแล้วไง กินกาแฟมาแล้วแล้วก็ ผมกินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเลยมันก็ไม่มีรสชาติไม่มีน้ำตาลเข้าปากผมเลย น้ำอัดลมก็ พยายามเลิกน้ำอัดลม ขนมหวานก็ไม่ได้กินมันก็ไม่มีอะไรหวานๆเข้าปากเลยมันรู้สึกโหยๆนะโหยหวน เลยเจอชานมร้อนแล้วผมชอบกินกาแฟชาชักทางภาคใต้อ่ะ กาแฟเขาเรียกกาแฟชาชักมั้ง แล้วผมสั่งที่ร้านไม่เป็นนะ ต้องบอกเอากาแฟที่มันเหมือนกับกาแฟ ชาทางใต้อ่ะเขาก็ทำให้เป็นฮะ ตอนนี้เข้าร้านอะไรนี่ไปเข้าอเมซอนเข้าร้านอะไรผมบอกแล้วชานมร้อนเขาจะทำมาแบบนี้เลยนะครับรสชาติก็กินได้นะครับไปไหนก็แวะกินชานมร้อน
นี่เขาจะไปแข่งเรา จะไปกด
ไม่ละ
แล้วก็มาออกไหนว่า
ใหม่แล้วก็ หลายรายการเคยไปถ่าย
ใช่ตอนไหน เขาก็มา
ไอ้เริ่มต้นไอ้ชานมร้อนนี่มันมาจาก FC ผมครับ ผมวันนั้นหิวจะรีบไปประชุมแล้วก็ไม่ได้กินข้าวเช้าไปใช่ไหมฮะ ก็ไปแวะซื้อไก่ทอด เขาบอกไก่ทอดหาดใหญ่ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับเขาเป็นผู้อำนวยการ อยู่ กรมชลประทาน เขาเอาชานมร้อนมาให้ผมว่าชานมเย็นนะครับ ผมก็บอกเขาบอกเอามาให้ครับเป็น FC นะครับ ผมก็ยัดเงินให้ไป100ก็ไม่เอาดันกันไปดันกันมาจนกระทั่งแก้วกาแฟจะแตกแล้วจะหกแล้วนะครับยกมือไหว้ขอบคุณไป ตอนนี้ก็เลยไปอุดหนุนเขา อุดหนุน ส่วนใหญ่ผมจะไม่กินน้ำเย็นเลยไม่กินน้ำแข็งเลยก็ ที่ลองเปลี่ยนเป็นร้อนบ้างดิมันอร่อยดีก็เลยมาบอก ร้านเขานะครับเขาก็ชงไม่ถูกเพราะว่ามันเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย มีน้องฟางเนี่ยชงให้เนี่ยชานมร้อนเนี่ยนะครับ ก็อร่อยดีอร่อยมากใช้คำว่าอร่อยมากแม่พูดแล้วจับใจอยากกินโรตีชิบเถงเลยนะครับมาแต่ต้องอดใจนะครับอดใจเดี๋ยวจะตายเอานะครับ
สวย
เลยมา
โอ้หนูอย่าไปสนใจเลย คืออะไรนะคนชื่ออะไรมาบอกว่าผมไร้สาระ โอ้ย แม่หนูว่าผมไร้สาระวันหยุดเนี่ยผมจะมาพูดอะไรที่มันไม่เป็นประเด็นแล้วครับเจอ FC ก็ตอบคำถามไปเรื่อยๆแล้ว คุณว่าไร้สาระมาอย่ามาฟังทำไมแล้วลูก หนูมาฟังทำไมล่ะนะหนูไม่ต้องมาฟังลูกนะ เป็นผมเจอใครไม่ชอบใจนี่ผมปัดผ่านเลยนะ หรือว่าหนูเป็นลูกจ้างเขา แล้วก็เขาจ้างหนูมาให้ มาฟังผมว่าจะด่าอะไรบ้างเงี้ย ถ้าไม่ชอบหนูก็ออกไปเลยลูกนะ
พระเอกสีดำอยู่แล้ว สีดำสีขาวชมพู